พี่ภาวิน อือหือ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พาพี่ภาวินมาเล่นสนามเด็กเล่นใน Örebro เมืองใหญ่ เมืองนี้เมืองใหญ่มีคนอยู่ แสนกว่า เมืองที่เราอยู่มีคนอยู่แค่หลักพันหลักหมื่นเอง แต่ที่นี่หลักแสน ก็เลยเป็นเมืองท่องเที่ยวของโซนนี้ คนก็เยอะ สนามเด็กเล่นก็ใหญ่ เข้าไปสิลูก นั่งสิ ดูสนามเด็กเล่น เราเคยมาแล้ว เราก็เคยถ่ายวิดีโอแล้วนะ แต่วันนี้มาอีก นั่งอ่ะนั่ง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  น้องเอด้าก็อยู่นู่น อยู่ตรงนั้นน่ะ กรี๊ดตามเขาทำไมล่ะ นี่อากาศดี 17 องศา นี่ก็5 โมงเย็น 5 โมงจะ6 โมงละ
ลง
อ่ะลงอ่ะ ลงตรงไหนแล้วพาวินจะเล่นอันไหนอะลูก ไปเล่นอันนั้นหรือเปล่า ไปปีนอันนั้นนะป่ะ
อันนั้น
ปีนเหรอพาวินจะเล่นอันไหน มาให้ลง อ่ะเอ๊ะ ก็นี่ไงโทษพาวินเข้าตรงนี้ขึ้นตรงนี้มาขึ้นตรงนี้อ่ะขึ้นมาตรงนั้น ขึ้นมาตรงนี้อ่ะขึ้นมาตรงนี้ ขึ้นมา อึ๊บมาช่วยไหมมาช่วยไหม อ่ะขึ้นอึ๊บเอออ่ะมาช่วยนะ โอ้พาวินโอเกโท พาวินโอเกโท พาวินโอเกโท พาวินเดี๋ยวมามาเอาน้องเข้ามาก่อนนะ น้องเอด้า น้องเอด้าก็หลับทุกที่ที่ไปหลับตลอดเว น้องเอด้าหลับตลอดเวลา ว่าไงคะ ว่าไงคะ ว่าไงคะลูก ไงลูกเหนื่อยไหม เหนื่อยนอนจนเหนื่อยเลย น้องเอด้านอนจนเหนื่อยเลย พี่ภาวินอยู่ไหนพี่ภาวิน พี่ภาวิน พี่ภาวิน พี่ภาวินครับ จ๊ะเอ๋ อ่ะหุ่นเดี๋ยวภาวินเห็นหมาเหรอลูก ภาวินเห็นหมาเหรอ ภาวินเห็นหมาลูก ทีนี้พาภาวินไปซื้อรองเท้ามาใหม่ รองเท้าที่ซื้อมาวันนั้นหลวม ต้องไปซื้อคู่ที่มันไม่หลุด ก็ต้องไปลอง ลงป่ะมาลงมาไปดูน้องไปดูน้องมาเอามาอุ้มอุ้ม มาอุ้ม อึ๊บอ่ะเดี๋ยวมาไปดูน้อง มาเดินมาดูน้อง เฮ้ยมาขึ้นโทกตรงนี้มา นี่โทกตรงนี้นี่ นี่เข้าไปตรงนี้เข้าไปในนี้ ให้มาอุ้มไหมพาวินเข้าไปไหม อุ้มไหม อุ้มไหม เข้าไปไงเข้าไปละ เข้าไง เข้าไง เข้าไงลูก ให้มามาช่วยไหม มามาช่วยมามาช่วย พาวินจะขึ้นตรงไหน พาวินจะไปตรงนั้นเหรอเดี๋ยวมามาเอาน้องไปนะ พาวินจะไปเล่นตรงโน้น น้องเอด้าตามไปลูก เอด้าตาม ไม่มีเหรอ งั้นต้องไปร้านอาหารแล้วล่ะ ไปป้าปวดฉี่หาห้องน้ำไม่เจอ